Got a drum kit with a dick in this bitch. If you walk in the store, how much you spending in this bitch? We don't love these hoes, we just love counting strips. I've been feeling presidential round with the windows tints. I don't want no more new friends, I need more Franklins. I don't hang with nobody, I be really to the neck. 10 plus 10, 20 bands, that's a check. But it's 6 to my point, watch me hit, that's a bet. If she broke, then I'm dead, bitch, I'm on to the next. When it's smash, gas, straight to a back, switch gears on a bitch. Watch me dip through the dash. If it's green, then it's cheese running up to the last. Bitch, I came for the cash, leave a bitch in the past. And I'm gon' fuck it up like I just bust a nut. Milwaukee Green, bitch, I do it for the bus. I don't really fuck with niggas, I be feeling Donald Trump, 2 F's on my belt, I could give a flying fuck. Bitch, my legs hurt, I ain't tryna fucking kick it. Send me the fees, watch it flip like gymnastic. I run through a check, money stretched like elastic. My cash, I've been booming since way back from last year. Bitch, I'm the GOAT, what the fuck is the beef, ayy? I'm on fleek like a bitch, new weave. If you feeling real froggy, take a hop, better leap. I'll tell a bitch skeet if she ain't got the green. Ayy, ball like
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้ไปอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา 2 นะครับเสรีไทย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปี มีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า 400 คัน มีทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด A น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับวันนี้น้องมีรถมานำเสนอหนึ่งคันบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่เป็นรถที่อึดถึกทนและประหยัดน้ำมันนะครับกับรถที่อยู่ตรงหน้าน้องเลยผมกับ Toyota Altis 1.8 Hybrid NT นะคันนี้เป็นรถปี 2020 นะผมบอกเลยราคาโคตรสวยพี่ราคา 519,000 บาทนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 9,000 บาทนะติดตั้งมาเป็นไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีมาให้เรียบร้อยเลยไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยเลยโลโก้ชัดเจนนะผมคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะมาพร้อมกับทะเบียน 3844 นะทะเบียนสวยๆเลยนะผมเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักติดตั้งมาเป็นไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้เลยนะโคมไฟเดิมๆนะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวคันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 16 นิ้วนะรัดมากับยางปี 24 บอกเลยได้ยางปีใหม่ไปใช้นะผมและบอกเลยว่ารถทุกคันนะผมเรารับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะผมคันนี้ได้มาเป็นดิสเบรก4ล้อนะและเบ้าโช้คของเขานะผมไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นนะพี่ๆซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์บริการใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับคันนี้ได้กระจกพาร์ทเดิมมาทั้งคันนะน้องเช็คมาให้หมดแล้วนะผมกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนะและบอกเลยคันนี้ราคาโคตรดีพี่ 519,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 9,000 บาทนะขอคนซื้อเงินเดือน 20,000 นะผมสามารถมารับรถกลับบ้านไปได้เลยนะผมคันนี้ติดฟิล์มมารอบคันนะเป็นหน้า 40 แล้วรอบคัน 60 นะมือเปิดของเขาเป็นแบบโครเมียมนะด้านในของเขาคุมโทนเป็นสีดำนะแล้วเป็นเบาะหนังนะผมตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดเดินได้สีขาวนะผม เบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยผมเบาะหนังตึงๆเลยนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยแอร์แบ็กทั้งหมด7ใบนะเครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานใช้งานได้ปกตินะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้คันนี้ได้มาเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยนะผมบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่กับราคาผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่ มีที่วางแก้วน้ำและหน้ามันทั้งหมด 2 จุดนะครับ หัวน็อตเสา A นะผมบอกเลยว่าสวยๆนะผมสีจากโรงงานยังแต้มอยู่เลยนะ เรารับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักและยังมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุดนะ ช่วงนี้นะครับพี่ๆท่านใดกำลังตามหารถที่แบบประหยัดน้ำมันอยู่นะไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะผมอัตรากินน้ำมันของเขาอยู่ประมาณ 22-23 กิโลต่อลิตรได้เลยนะสำหรับจากคันนี้นะพี่คันนี้ได้เครื่อง 1.8 นะผมแต่เป็นตัวไฮบริดนะหัวน็อตเสา B นะผมไม่มีการแคปไปเยอะแน่นอน แผ่นเพจอยู่ครบนะผมไม่มีละอองทรงละอองสีติดนะ หัวน็อตสวยๆทุกจุดนะผมน้องการันตีการรับประกันโครงสร้างนะ คันนี้เป็นรถปี 20 นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 บาทนะสำหรับเจ้าคันนี้ ขอคนซื้อเงินเดือน 20,000 นะครับผมรับรถกลับบ้านไปได้เลยนะ กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนะ และคันนี้ได้กระจก part เดิมมานะคะนะน้องเช็คมาให้หมดแล้วนะผมเป็นยี่ห้อโตโยต้านะ ด้านหลังของเขานะบอกเลยโคตรสวยพี่นี่หัวน็อตเสาบีสวยๆแบบนี้เลยนะ หัวน็อตนะผมไม่มี การแงะ ไขออกมานะ น้องกล้าการันตีการรับประกันโครงสร้างนะพี่ๆซื้อไปนะผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับกระจก part เดิมทั้งคันนะผมกระจกเป็นยี่ห้อโตโยต้านะแผงประตูสวยๆนะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นิ้วนะรัดมากระยางปี 24นะผมได้มาเป็นดิสเบรก4ล้อนะและที่สำคัญล้อแม็กของเขานะผมไม่มีการเบียดฟุตบนฟุตบาทให้เห็นเลยนะนี่และโครงสร้างนะผมเดิมๆนะครับผมเบ้าโช้คไม่มีการแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มนะน้องกล้าการันตีการรับประกันโครงสร้างนะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะและได้เป็นสีหายากนะผมได้มาเป็นสีเทาเทาฟ้านะสำหรับเจ้าคันนี้พี่นี่โคมไฟนะผมเดิมๆนะไฟท้ายเป็นแบบ LED นะผมบอกเลยโคตรไฟท้ายของเขาคันนี้โคตรสวยพี่ โลโก้ชัดเจนนะผมและมีไฟทับทิมมาด้านล่างเรียบร้อยเลยนะคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาทั้งหมด 2 จุดนะครับผมมีกล้องถอยมาพร้อมนะสำหรับเจ้าคันนี้พี่สนใจคันนี้อยากเป็นเจ้าของนะเบอร์โทรด้านล่างเลยนะผมหรือว่าอยากเข้ามาชมรถตัวจริงที่สาขาประยนต์นะเสรีไทย 95 นะผมเราเปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคันนี้มีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเลยไฟดวงที่ 3 ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะผมคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะอัตรากินน้ำมันอยู่ประมาณ 22-23 กิโลต่อลิตรได้เลยนะผมแล้วบอกเลยว่าห้องเก็บสัมภาระของเขาโคตรกว้างพี่สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่2ใบ3ใบได้แบบสบายๆแน่นอนคันนี้อุปกรณ์ฉุกเฉินของเขานะผมจะได้มาเป็นล้อแม็กนะ แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับผมค่าการันตีการรับการโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะสนใจคันนี้นะเบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะสามารถทักหาน้องได้นะผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะสามารถ add ไลน์ได้นะ รางน้ำของเขานะผมสวยๆนะไม่มีการแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มไม่เห็นเลยนะหัวน็อตนะครับผมเดิมๆนะไม่มีการไขออกมานะผมและคันนี้มีแผ่นกันความร้อน จากโรงงานติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่รูระบายอากาศกลมๆนะผม สวยๆแบบนี้เลยนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะ อยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะผม ขอแค่มีอาชีพชัดเจนน้องสามารถตรวจสอบได้นะ น้องมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลย อยู่ 77 จังหวัดน้องก็มีบริการจัดไฟแนนซ์วิ่งให้ได้นะผม อยู่จังหวัดไหนทักหาน้องได้เลยผมเบอร์โทรด้านล่างนะ เดี๋ยวน้องส่งไฟแนนซ์ไปจัดไฟแนนซ์ให้แน่นะครับผม และยังมีบริการส่งรถให้ฟรีอีกนะผม บอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่กับ Toyota Altis 1.8 นะ คันนี้ได้ 1.8 นะ เซ็นเซอร์ด้านหลังทั้งหมด 2 จุดนะ และประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย โคมไฟเดิมๆนะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้ม คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 16 นิ้วนะรัดมากยางปี 24 ได้มาเป็นดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยเลยนะ บอกเลยด้านนี้โคตรสวยพี่ได้มาเป็นสีเทาฟ้านะผมนานๆจะมีสีนี้เข้าหลุดเข้ามาสักทีนะ และดันเป็นตัวไฮบริดด้วยนะผมบอกเลยว่าราคาเนี้ยมาเร็วไปเร็วแน่นอนนะผมกระจก part เดิมทั้งคันนะน้องเช็คมาให้หมดแล้ว และคันนี้ได้นะเป็นตรงนี้ได้มาเป็นหนังหุ้มนุ่มนะผมเดิมๆจากโรงงานนะ หัวน็อตเสา B ฝั่งคนขับนะผมดูหัวน็อตสวยๆเลยนะไม่มีการขับมาเยี่ยมเลยนะคันนี้มีแอร์หลังมาทั้งหมด 2 จุดนะแล้วก็มีที่ชาร์จด้านหลังมาอีก 2 จุดนะครับผมมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้เรียบร้อยเลยนะ บอกเลยว่าพี่ๆซื้อไปคุ้มแน่นอนครับกับราคา 519,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะ ขอคนซื้อเงินเดือน 20,000 มารับรถกลับบ้านไปได้เลยนะครับผม และเรารับประกันโครงสร้างให้นะ ไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับ มือเปิดของเขาเป็นแบบโครเมียมนะกระจกเป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนะ คันนี้ติดฟิล์มมารอบคันเรียบร้อยผมเป็นหน้า 40 แล้วก็รอบคัน 60 นะกระจกพาเดิมทั้งคันเป็นแบบยี่ห้อโตโยต้านะ และฝั่งคนขับนะผมหน้าต่างฝั่งคนขับนะผมเป็นแบบออโต้นะมีเซ็นเตอร์ล็อกมาให้เรียบร้อยเลยนะผมคันนี้คือว่าออปชั่นจัดเต็มแน่นอนครับผมเป็นตัวไฮบริดนะอัตรากินน้ำมันอยู่ประมาณ 22-23 กิโลต่อลิตรนะหัวน็อตเสา A ของเขานะผมไม่มีการขับไปเยื่อนเลยนะคันนี้มีแอร์ด้านหน้ามาทั้งหมด 4 จุดนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะเรามาเริ่มจากหัวน็อตเสา B ก่อนนะผมดูหัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะที่พี่ซื้อไปถ้าผมสามารถการันตีโครงสร้างให้ได้นะผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับปีกเบาะนะดูแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่เบาะสวยๆแบบนี้นะผมได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆฟูๆไม่มีรอยฉีกโค้งฉีกขาดแน่นอนนะครับคันนี้ได้แอร์แบ็กมาทั้งหมด 7 ใบนะคันนี้เป็นปุ่ม push start ผมเครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะ ใช้งานได้ปกตินะแอร์เย็นนะผมสำหรับเจ้าคันนี้พี่แอร์เป็นระบบ two-tone ด้วยนะผมปรับได้ 2 ระดับนะนี่นะผมปุ่ม push start มีพร้อมนะหน้าปัดเรือนไมล์ของเขาเป็นแบบอนาล็อกผสมเข็มนะผมบอกเลยว่าโคตรสวยพี่สำหรับเจ้าคันนี้นะพี่คันนี้เปิดราคาที่ 519,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 บาทนะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผมสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเสรีไทย 95 ผมเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นไม่มีวันหยุดนะผมสนใจนะเบอร์โทรด้านล่างเลยนะผมบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะผมแล้วก็หัวเกียร์ของเขาไม่มีการลอกล่อนเลยนะคันนี้ได้มาเป็นเบรกมือไฟฟ้านะผมมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้มาทั้งหมด2จุดนะสามารถใส่แก้วประมาณ16 ออนซ์ได้เลยนะผมนี่เบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะสนใจคันนี้นะผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะสนใจคันนี้นะผมสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะผมคันนี้ไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆนะสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่ราคา 519,000 บาทนะกระจกมองหลังมีมาให้เรียบร้อยผมแล้วนี่นะผม ม่านบังแดดนะ ไฟส่องแผนที่ใช้งานได้ปกติทั้งสองฝั่งนะผมมีกระจกมาทั้งหมด2ฝั่งเลยนะบอกเลยคันนี้พี่ราคา 519,000 บาทนะผมกับ Toyota Altis 1.8 NT นะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะเป็นตัว Hybrid NT นะสนใจคันนี้นะผมสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาประยนต์เสรีไทย 95 นะเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะแล้วเรายังมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟทั้งคันนะผมสำหรับเจ้าคันนี้สนใจคันนี้นะผมลองเข้ามาแวะเวียนดูหรือว่าทดลองขับได้ผมกระจกข้างได้เป็นแบบไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนะล้อแม็กขอบ 16 นิ้วนะรัดมากระยางปี 24 ได้ยางปีใหม่ไปใช้เลยผมได้มาเป็นดิสเบรก4ล้อนะไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยเลยผมกระจังหน้าได้มาเป็นสีดำเงาๆนะผมโคมไฟเดิมๆนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะเรารับประกันโครงสร้างนะผมไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะผมและคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะผมอัตรากินน้ำมันอยู่ประมาณ 22-23 กิโลต่อลิตรได้เลยนะผม เปี่ยมสารตัวละคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะ ฝากระโปรงนะผมบอกเลยหัวน็อตนะครับผมเดิมๆนะไม่มีการขับเยืดรูระบายอากาศกลมๆนะครับผมสติกเกอร์เหรียญบาทยังอยู่ครบนะแผ่นกันความร้อนคันนี้จัดมาให้เรียบร้อยเลยนะผมพี่ๆซื้อไปนะบอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มๆนะครับผม ขับกันแบบหล่อๆเลยนะน้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะและเช็คระบบไฟทั้งคันนะผมบอกเลยพี่ซื้อไปนะผมใช้งานได้แบบอีก 10,000 กิโลแบบยาวๆเลยผมแบบไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเลยนะ หัวน็อตทั้งสองข้างนะผมไม่มีการขับเยืดแน่นอนนะครับผม น้องกล้าการันตีฝากระโปรงเดิมนะคันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโตโยต้านะผมแล้วก็เบ้าโช้คของเขานะไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มนะผมเม็ดองเม็ดอาร์เห็นแบบชัดๆเลยนะแก้มทรงแก้มซ้ายนะผมเดิมๆนะผมคันนี้เป็นตัว 1.8 ไฮบริดนะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะได้เป็นตัวไฮบริดนะบอกเลยว่าอัตรากินน้ำมันของเขาประมาณ 22-23 กิโลต่อลิตรได้เลยนะผมตัวเครื่องนะไม่มีการฟันลงฟันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มนะน้องกล้าการันตีรับประกันโครงสร้างนะและยังมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุดนะผมจากบริษัทชิคกาแอปเปิลนะที่พี่ซื้อรถกับบริษัทเป็นยนต์นะผมบอกเลยว่าไว้วางใจได้แน่นอนเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะหากแบตเตอรี่น้องเช็คแล้วว่ามันเสื่อมสภาพเดี๋ยวน้องเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะผมวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณนะครับ